เอโซนะคะมนบอกเอซอ ใช้ตามยองซานะ ใช้ตามหลังคำนาม เอซอตัวนี้ มีความหมายเดียวกับ เอ นะคะ ก็คือตัวชี้สถานที่นั่นเองนะคะ แต่จะต่างกันที่การใช้คำที่ตามหลังเนี่ยนะคะ คำตามหลังเนี่ย จะไม่เป็นคาดะโอดะทานิดะนะคะก็คือ เป็นการใช้กริยาร่วมที่เป็นกริยาที่ไม่เคลื่อนที่นะคะ ก็คือไม่ได้อยู่ที่หนึ่งแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็คือสมมุติว่าเราเราจะบอกว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ เราไม่ดอกไม่ได้บอกว่าเราอยู่ที่นี่แล้วจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ อ่ามาดูประโยคตัวอย่างนะ ฟังแบบนี้อาจจะงงๆใช่ไหมคะ ลองมาดูประโยคตัวอย่างนะคะ 어디에서 친구를 만나요? 공원에서 친구를 만나요 นี่นะคะ ก็ถามว่าที่ไหนเพื่อนเจอ นะคะอันนี้เขาใช้ไวยากรณ์ที่ไม่ได้เคลื่อนที่ใช่ไหมไม่ได้ก็คือเขาไม่ได้บอกว่าเขาไปหรือมาที่ไหนนะเขาบอกว่าเขาเจอกันนะคะ เจอกันที่ไหน 공원에서 친구를 만나요 เจอเพื่อนที่อะไรคะ 공원ก็คือสวนนะสวนสาธารณะก็ได้นะ อืม มาดูต่อไปนะ 어디에서 밥을 먹어요 นี่นะคะก็เป็นไวยากรณ์ที่อยู่กับที่นะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปที่ไหนมาที่ไหนนะ ก็คือเราบอกว่าเรากินข้าวที่ไหนนะคะ ผับข้าวนะคะ ที่ไหนกินข้าวนะ ก็กินข้าวที่ไหนคะ 식당에서 밥을 먹어요 อันนี้อ่านว่า식당นะ 식당นะคะ ไม่ใช่ชิกดังนะ อันนี้คำนี้อ่านว่าชิกดังนะคะ ชิกดังใช่ไหมอ่านว่า식당นะ 식당에서 밥을 먹어요 กินข้าวที่ร้านอาหาร เราบอกว่าเราทำกริยาอะไรในสถานที่นั้นนะคะ อันนี้ก็คือความหมายของการใช้เอซอนะ เราจะบอกว่าเราทำอะไรในสถานที่นั้นแค่นั้นนะคะ เราจะไม่พูดถึงที่หนึ่งแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งอันนั้นเราจะใช้ เอ นะคะ เราถึงจะใช้ เอ นะ อ่า ต่อไปนะคะ 어디에서 돈을 찾아요? อ่า 어디에서 นะ 어디에서 ที่ไหน เงิน หา ใช่ไหมคะคำนี้찾다 찾다แปลได้หลายอย่างนะ แปลว่าหา ค้นหา ตามหา หรือแปลอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไปใช้ที่ธนาคาร จะไม่บอกว่าหาเงินนะคะ อันนี้ไม่ได้แปลว่าหาเงิน ค้นหาเงินนะ จะบอกว่าถอนเงินนะคะ ถอนเงินเขาก็จะพูด찾아요 찾다คำนี้นะคะ ถอนเงินที่ไหน เราก็จะบอกว่าอะไรคะ 은행에서นะ 은행นะ 은행에서 돈을 찾아요 ทุนนี่แปลว่าเงินนะคะ ทุน 은행에서 돈을 찾아요 ถอนเงินที่ธนาคารนะคะ 어디에서 편지를 보내요 ที่ไหนจดหมายส่งนะ 보내요 มาจาก 보내다 편지 편지 แปลว่าจดหมายนะ ส่งจดหมายที่ไหนคะ ที่ไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์ก็อะไรคะ 우체국 우체국에서 편지를 보내요 ส่งจดหมายที่ไปรษณีย์นะคะ นี่นะคะก็เป็นคำกริยาที่เราบอกว่าเราทำอะไรที่สถานีที่สถานที่นั้นๆนะคะ 어디에서 옷을 사요 ที่ไหนเสื้อผ้าซื้อนะคะ 옷 นี่ 옷 อันนี้แปลว่าเสื้อผ้านะ ไม่ได้เป็นเสื้อหรือเป็นกางเกงนะ รวมโดยรวมนะ เสื้อผ้านะ แปลว่าเสื้อผ้านะ ซื้อเสื้อผ้าที่ไหน อันนี้คืออะไรคะ ร้านเสื้อผ้าเราก็จะเขียนว่าอะไรคะ 옷 가게นะ 옷 가게 แปลว่าร้านเสื้อผ้านะ 옷 가게에서 옷 가게에서 옷을 사요 ซื้อเสื้อผ้าที่ร้านเสื้อผ้านะคะ 어디에서 비행기 표를 사요 นะคะเขาถามว่าอะไรคะ ที่ไหน 비행기 เครื่องบิน 표 แปลว่าตั๋วนะคะ มีตัวชี้กรรมเข้ามานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีกริยาอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เราก็เลยใช้ตัวชี้กรรมนะ ซาโยมาจากซาดะแปลว่าซื้อนะคะ ซื้อตั๋วเครื่องบินที่ไหน ซื้อที่ไหนคะ 여행사นะ 여행사 ก็คือเอ่อแปลว่า ทัวร์นะคะ บริษัทจัดทัวร์นั่นเองนะคะ เราก็บอกไปเลย 여 여행사에서 여행사에서 비행기 표를 사요 ซื้อตั๋วเครื่องบินที่บริษัททัวร์นะคะ ประมาณนี้นะคะ อ่า ลองทีนี้เราลองมาแต่งประโยคกันนะคะ 공항นะคะ 공항 สนามบิน 비행기 เครื่องบิน 타다 ขี่หรือขึ้นนั่นเองนะ 공항에서 비행기를 타요 ขึ้นขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนะคะ ต่อไปนะคะ 거실 거실 ก็ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนั่นเองนะ 드라마 드라마 ก็ละครซีรีส์อะไรต่างๆนะคะ 보다 ก็ดูนะคะ ทีนี้เราจะมาแต่งประโยคเหมือนอันนี้เลยนะ อ่า เรามาลองกันนะคะ เราจะบอกว่าที่ห้องนั่งเล่นอ่าเราก็พูดว่า 거실에서 드라마 นะ 드라마 ทีนี้ตัวนี้เป็นคำกริยาใช่ไหมคะแสดงว่าตัวนี้ต้องถูกกระทำนะเราก็ชี้ด้วยนะคะ 드라마를 ไม่มีตัวสะกดใช่ไหมเราก็ใส่를นะคะ 드라마를 ผันในรูปแบบ อา ยู นะจาก 보다 กลายเป็น 봐요 นะคะ 거실에서 드라마를 봐요 นะคะดูอะไรคะดูดราม่าที่ห้องนั่งเล่นนะหรือห้องรับแขกนะต่อไป 화장실 화장실 แปลว่าห้องน้ำนะ 손 มือ 씻다 แปลว่าล้างนะคะอ่าเราก็บอกว่าที่ห้องน้ำก่อนนะ 화장실에서 손을 อ่ามีตัวสะกดเราใช้ 을 นะ 씻다 กลายเป็นอะไรคะ 씻어요 화장실에서 손을 씻어요 นะคะต่อไปนะคะ 마트 과일 사다 มาถือก็มาดนะคะร้านเอ่อเขาเรียกว่าร้านขายของชำนะคะที่มีขนาดใหญ่นะ 과일 ผลไม้ 사다 ซื้ออ่าเราจะบอกว่าที่มาดนะคะที่มาดก็เป็น 마트 에서 ผลไม้นะ 과일은 อะไรคะซื้อนะกลายเป็นอะไรคะ 사요 นะ 사다 กลายเป็น 사요 마트에서 과일은 사요 ซื้อผลไม้ที่มาร์ทนะคะ 주방 주방 นี่ห้องครัวนะห้องครัวครัวหรือห้องครัวนั่นเองนะ 물 น้ำเปล่านะ 마시다 ดื่มนะก็เป็นอะไรคะ 주방에서 물 นะ 물은 อะไรคะ 마시다 กลายเป็นอะไรคะทุกคน 마셔요 นะคะแค่นี้โอเคอ่ามีอีกมีอีกนะมีมีหน้านี้อีกอืมไปฝึกหัดหน้านี้อีกนะคะ 사무실 사무실 ก็ออฟฟิศนะออฟฟิศห้องทำงานนั่นเองนะ 사무실에서 일을 해요 เขาบอกว่าทำอะไรคะทำงานที่ออฟฟิศนะคะห้องทำงานนั่นเองนะ 집 ล่ะที่บ้านเราทำอะไรหนึ่งก็จะบอกว่าอืม 집에서 เราก็ตอบไปเลยนะ ตอบได้นะ ตอบไปเลยแบบของเรานะ 집에서 หนึ่งก็ดูทีวีดีกว่า 텔레비전을 봐요 ก็ได้นะ 운동장 ที่สนามกีฬาทำอะไร หนึ่งก็ออกกำลังกายเนาะ 운동장에서 운동을 해요 นะคะออกกำลังกายที่ลานกีฬานะ ลาน ลานอะไร ลานออกกำลังกาย สนามกีฬาอะไรนะต่างๆ คำว่าจังเนี่ย อุนดงที่มีจังเข้ามาก็คือเป็นสถานที่ที่เขาเล่นกีฬานั่นเองนะ ยักกุก ทำอะไรที่ร้านขายยาคะ ยักกุกแปลว่าร้านขายยา ร้านขายยาหนึ่งก็จะซื้อยานะ ยักกุกเอโซ ยักนะ ยักแปลว่ายานะคะ ยักคือซาโย คอฟฟี่ช็อป คอฟฟี่ช็อปร้านกาแฟนะ ทำอะไรที่ร้านกาแฟคะทุกคน คอฟฟี่ช็อปเอโซ คอฟฟี่ คอฟฟี่แปลว่ากาแฟนะ คอฟฟี่รึนมาโชยุ คุณจะทำอย่างอื่นก็ได้นะ นอกจากดื่มกาแฟนะ 출입국 관리사무소 อันนี้แปลว่า immigration ด่านตรวจคนเข้าเมือง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตม.นะ ทำอะไรที่ตม.คะ เดี๋ยวหนึ่งเขียนนี้ก่อนมันยาวเหลือเกิน 출입국 관리 사무소 에서 ทำอะไรได้บ้าง 비자를 อะไรคะ สมัครวีซ่าก็ได้นะ ชินชองเฮโย ก็ได้นะ หรือว่า 비자를 อะไรคะ ยอนจังเฮโย ต่อวีซ่านะ ก็จะใช้คำว่ายอนจังนะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ